ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ทุกคนมากันอีกแล้วค่ะ มาพบมาเจอกันกับของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะ มีดีเต็มพุง วันนี้เราพามานั่งข้างนอกกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศหนึ่งทุ่มวันนี้เรามากินแกงเห็ดค่ะ เป็นต้มยำนะคะ ต้มยำเห็ดเกาลัดนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆเลยทุกคนนี่นะคะ เห็ดเกาลัดที่เราไปเก็บกันมานะคะ แล้วเราก็ใส่ฟรีซไว้นะคะ ก็เป็นต้มยำไก่นะทุกคนนะ ต้มยำไก่ก็เป็นต้มยำที่เราฟรีซไว้เหมือนกัน เป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็มาเอาเห็ดนะคะ ใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ในตอนหลังนี่เนาะ มาทุกคนร้อนๆเลยจ้ะ ร้อนๆเลยค่ะ เห็ดเกาลัดนี่นะ มาทุกคนแซ่บๆ กินเลยกินเลยย้ายแม่นกก่อน นี่ นี่ดีกว่า นี่อวดโฉมอวดโฉมนก จะได้ดูให้มันมีอะไรอะไรมาคำใหญ่ๆอืมมีเนื้อไก่นะอืมอุ่นออกจากเตามาร้อนๆเลยเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ ไม่มีแสงแดดเนาะ ทุ่มหนึ่งแล้วอืมแซ่บมันจะกรุบๆนะคะ เห็ดผึ้งเกาลัด เดี๋ยวจะถึงหน้าร้อน ถึงฤดูกาลไปเก็บเห็ดกันอีกแล้ว ของเก่ายังกินไม่หมดเลยของใหม่จะมาแล้วนะ ต้มยำ ชื่นใจ ทุ่มหนึ่งนกก็ยังไม่เข้ารังเนาะ ตัวนี้ยังบินอยู่เลย ได้มาแล้วแม่จ๋าก็มาล้างนะ ล้างแล้วก็ผ่านะ ผ่าแล้วก็ต้มแล้วก็ฟรีซไว้ เห็ดน่ะ พอจะมาทำกินก็ ก็ไม่ต้องล้างอีกแล้วนะคะ ก็คือออกจากฟรีซมาแข็งๆก็ใส่หม้อเลยให้มันละลายในหม้อเลยค่ะ ดอกเล็กดอกน้อย ดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มีปนๆกันไป แต่ดอกรุ่นนี้กำลังอร่อยนะ อืมใส่ใบกะเพราด้วยนะต้มยำแม่จ๋าน่ะ อืม ชิ้นไก่นะเนี่ยอันนี้ชิ้นไก่